สวัสดี ยามบ่ายๆ 13:04 น.สวัสดีทุกคน วันนี้มาทักทายยามบ่าย เฮียจีวอนกำลัง รับประทานอาหาร ว่าจะให้ลดน้ำหนัก แต่ว่าก็ทำใจไม่ได้ เห็นเขาหิว ก็ให้เขากิน กินอาหารเม็ดครับ พยายามจะเซฟอาหาร พยายามจะให้กินตอนเช้ากับตอนเย็น2 มื้อ แต่ว่าก็ได้ยินเสียงอ้อน เสียงอ้อนเสียงร้องอยากกิน ก็ ทำใจแข็งไม่ได้ ก็ต้องให้กิน ต้องให้กิน เดี๋ยวออกกำลังกายเอา อันนี้มาดูเฮียจีวอน กินอาหารตอนเช้าตอนบ่ายๆ อาหารเม็ด สวัสดีทุกคนวันแรงงานวันนี้วันแรงงานแห่งชาติวันที่1 พฤษภาคม 2568 วันแรงงาน ไม่ได้ใช้แรงงานเฮียจีวอนนะ อันนี้เขาห้ามทำงาน ห้ามใช้แรงงานเฮียจีวอน ก็ไม่ได้ใช้ วันที่19พฤษภาคมวันเกิดเฮียจีวอน เดี๋ยวตั้งโรงทานเดี๋ยวตั้งโรงทานกัน เดี๋ยวทำบุญตั้งโรงทานเฮียจีวอนให้เด็กๆให้เด็ก โรงเรียนได้มากินแล้วก็ให้คนแก่ด้วย คนแก่มากิน ตั้งโรงทานรอดูว่าโรงทานเฮียจีวอนจะมีอะไรขนมจีน น่าจะเป็นขนมจีนน้ำยาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว เรือแล้วก็ อะไรแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวมันไก่น่าจะเป็นข้าวมันไก่อีก3อย่าง อย่างเยอะเลย เหมาร้านมาทำเลย ให้ร้านเขามาจัดแจงให้เลยแล้วก็ จะมีของหวานด้วยของหวานด้วย ขนมนมเนยด้วย ตั้งโรงทานเพื่อเฮียจีวอนโดยเฉพาะวันเกิดเฮียจีวอน ท่านใดอยากร่วมทำบุญตั้งโรงทานกับเฮียจีวอนก็เริ่ม ร่วมทำบุญด้วยกันได้ จิไปไฉเอาไป เริ่มร่วมทำบุญด้วยกันได้ เฮียจีวอนเป็นสะพานบุญทุนของญาติโยม <laughs> ทุนของคนอื่น วันที่ 19 พฤษภาคม ตั้งโรงทานกับเฮียจีวอนตั้งโรงทานกับเฮียจีวอน เดี๋ยว จะ เอาอะไรไปลงทานเดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งหนึ่ง ปีที่แล้วทำบุญวันเกิดเฮียจีวอนนี่ ถวายสังฆทาน ถวายสังฆทานถวายปัจจัย3 วัด 4 วัดเลย แต่ว่าปีนี้เอาที่วัดตัวเองดีกว่าเอาที่วัดตัวเอง ปีนี้เอาที่วัดตัวเอง เอาที่วัดตัวเอง ถวายสังฆทาน แล้วก็ ถวายสังฆทานเสร็จก็ตั้งโรงทาน ตั้งโรงทาน ให้เด็กเด็กนักเรียนให้เด็กนักเรียนมากินแล้วก็ให้คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านมากินด้วย เพราะว่าเฮียจีวอนเขามีคุณูปการ กับวัดวารามมากมายเขามีคุณูปการกับหมาแมวจร แมวที่ได้รับบาดเจ็บเขาก็ช่วยรักษาเยอะทุนของเฮียจีวอน ส่งอาหารให้แมวจรนี่8 ครั้ง 9 ครั้งนี่ไม่ใช่ธรรมดา ไม่มีใครทำได้นอกจากเพจเฮียจีวอน นอกจากเฮียจีวอน เขามีคุณูปการมากก็เลยอยากจะทำบุญใหญ่ เนื่องในวันเกิดให้เฮียจีวอน เดี๋ยวแจ้งให้ทราบเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าจะเอาอะไรแต่ว่าก็ ร่วมทำบุญด้วยกันได้ร่วมทำบุญด้วยกันได้ ร่วมทำบุญด้วยกันได้ วันนี้วันแรงงานวันแรงงานแห่งชาติ วันที่1 พฤษภาคม ใครที่ทำงานโอ้เขาไม่ให้ทำงานวันนี้ ใครที่ทำมาค้าขายก็ขอให้ ค้าขายได้กำไร เด็กๆน้องๆเจ้าสบง แล้วก็เจ้านำโชคนอนครับ นอน นอนหมดเลย เฮียจีวอนเพิ่งตื่นก็กินอาหาร วันนี้เขาวิ่งตั้งแต่ตี 5เลยนะเฮียจีวอนเนี่ย ตี 5นี่ได้ยินเสียงคุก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 ว่าแต่ใครวิ่ง แอบดูกล้องวงจรปิดเห็นเฮียจีวอนวิ่งเอาแล้ว มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ทำไมต้องให้น้องเลียขนด้วยโอ้พูด ไม่เคยเลี้ยงแมว เขาไม่เคยเลี้ยงแมว เขาบอกว่าทำไมปล่อยให้น้องเลียขนตัวเองด้วย ขนไม่ไปติดลำคอเหรอกลัวขนไปติดลำคอหายใจไม่ออก ดูเขาพูด เขาไม่เคยเลี้ยงแมว แมวธรรมชาติของแมวการทำความสะอาดหลังจากกินอาหาร หลังจากดื่มน้ำกินอาหารเขาก็ต้องทำความสะอาดตัวของเขาถึงแม้ว่าเราจะเช็ดให้ดีขนาดไหนก็ตามเราจะอาบน้ำให้ดีขนาดไหนก็ตามเขาก็ต้อง ใช้ลิ้นของตัวเอง เพื่อทำความสะอาดเพื่อให้แน่ใจ คือสัญชาตญาณของแมว เป็นอย่างนั้น ว้าวคือเจ้าของบ่เคยเลี้ยงแมวนี่ คือบ่เคยเห็นแมวเลียขนเจ้าของเนาะ <coughs> เพราะฉะนั้นก็ เป็นธรรมชาติของแมว แมวหนึ่งเขากินอาหารเสร็จ เขาก็มาทำความสะอาดขน ของตัวเองสองเวลาเขาอาบน้ำเสร็จถึงแม้ว่าเราจะเป่าขนแห้งขนาดไหนก็ตามเขาก็มาเลียขนทำความสะอาดอยู่ดี มันเป็นโดยธรรมชาติของเขา ว่ากันไป แต่ละอย่างแต่ละมือแต่ละเว้น สายชาร์จโทรศัพท์น่ะนะหูจักคว่ำนี่ เดี๋ยวพอจับนั่งสมาธิได้ เดี๋ยวพานั่งสมาธิซะหน่อย ตั้งกล้องพานั่งสมาธิซะหน่อย ใจเย็นๆครับ วันนี้จะพาเฮียจีวร ใส่เสื้อขาวโชว์เลย โชว์นั่งสมาธิ ตอน นี่แหละ มีแต่คนอยากเห็น เฮียจีวอนนั่ง จริงไหม มีแต่คนบอกว่า หลายคนว่าเป็นวิดีโอ AI AI นี่ มาแรงมากเลยทุกวันนี้ อะไรก็ตาม ดันไป AI ทั้งนั้น กล่าวหาเป็น AI ตลอดเลย บางคนบอกว่าไลฟ์สดก็ตามถ้าตั้งระบบเป็น AI AI มันก็เป็นระบบ AI เขาบอกดูเขาพูด จักสีวาจังไหน บ่อยากเถียง หลวงตาพระอาจารย์มุสาไม่ได้หรอกพูดถึง และอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่รู้จริงๆ ก็คือไม่รู้ บอกตรงๆเราก็ไม่ได้ สันทัดทุกเรื่อง เราก็แยกไม่ออกเหมือนกันอันไหนเป็น AI อันไหนเป็นตัวจริงบางทีก็งงตัวเองเหมือนกัน เมื่อเช้าไม่รู้ว่า ใครเอา ปัจจัยแบงค์ร้อยมาให้ เจ้า นโม นั่งเฝ้าคาบเล่นอยู่ ตกใจเลย จีวร มาลุก ได้เวลาของเจ้าแล้ว เจ้าต้องทำภารกิจของเจ้าณบัดเดี๋ยวนี้ หลวงตาไม่เคยบังคับนะ พระอาจารย์ไม่เคยบังคับเขา นอกเสียจากเขา ถ้าเขาไม่ทำก็คือไม่ทำ ถ้าเขาไม่นั่ง ถึงใส่เสื้อให้เขาแล้วถ้าเขาไม่นั่งก็ไม่บังคับ ไม่เคยบังคับเลย แต่เฮียจีวรเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว เรื่อง การ นั่ง สมาธิฟังธรรม เขามีหลายบุคลิก เฮียจีวร ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตาม อยู่ที่ปัจจตัง เราเลี้ยงเขามาด้วยมือ เลี้ยงเขามา ด้วยใจ เราเชื่อว่าบุญเก่าของเขามีเยอะเฮียจีวร เชื่อว่าเขา มี ญาณเก่า อันนี้เรานี่ นี่ลูก นั่ง1 นาทีพอ จัดที่นั่งให้เขากัน1 นาทีพอลูก คนเก่งของพ่อ ครับผม ใส่เสื้อ มักหลาใส่เสื้อแล้วขึ้นไปนั่งเด้อ นั่งนี่เด้อหลาเด้อ นี่นั่งนี่เด้อ ไป นั่งลุก น่าเห็นไหม เอกลักษณ์ของเฮียจีวอนครับ เห็นไหม ทุกคน บักลาคันบออยากนั่งกับลูกเลยเด้อ พ่อบ่ได้ว่าหยังดอก สร้อยประจำตัว รูปประคำประจำตัวเฮียจีวอนตั้งแต่เด็กแล้วรูปประคำนี้ ใครมาวะ ทำสมาธิจิตตั้งมั่นลูก1 นาที ดูลมหายใจของเราหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ ลมเข้าลมออกอยู่ที่ปลายจมูก ปลายจมูกเป็นบ่อแห่งเกิดแห่งลม เราอยู่ได้เพราะลมอยู่ได้เพราะปลายจมูกลูก เราเอาสัญญาเก่าของเรา ใครจะว่าเรายังไงก็ตาม ใครจะนินทาเรายังไงก็ตาม ใครจะ ยกยอปอปั้นเรายังไงก็ตามอย่าไปสนใจลูก เราอยู่ในปัจจุบันเนาะ บักหลาอยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันคือเรานั่งลูกดูลมหายใจนี่ลมหายใจนี้ หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ มีคนมากวน เนี่ยถ้านั่งอยู่ข้างนอกก็ จะมีคนมากวนตลอด ได้ยินเสียงเดินเสียงอะไรสัญชาตญาณของแมวเนี่ยเขา จะล็อกแรกหน่อย เก่งเขาเก่งเฮียจีวอนเป็นที่หนึ่งเลยครับ ที่หนึ่งเลย ตลอดมา เฮียจีวอน พอแล้วลูกนั่งให้เขาดูไม่ใช่ระบบ AI นะ อันนี้ไม่ใช่ระบบ AI อันนี้เป็นวิดีโอจริง ตัวจริงเสียงจริง ไม่มีการทำระบบ AI เป็นแมวจริงๆไม่ใช่การ์ตูน ไม่ใช่รูปปั้นไม่ใช่ AI เนี่ย เป็นแมวจริงๆครับ หลวงตาพระอาจารย์ก็ตัวจริงเสียงจริงพูดก็ตัวจริงเสียงจริงไม่ใช่ AI พูด เข้าใจกันด้วย เนาะ ส่วนมากเขาบอกว่าเป็น AI ระบบ AI ทั้งนั้นเขาบอก ก็ไม่เป็นไร แล้วแต่จะเชื่อเนาะ เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาโลก เราอยู่ในโลกโลกธรรมแปดอยู่แล้วมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสุขทุกข์สรรเสริญนินทา เราไม่สามารถที่จะทำให้ถูกใจหมดทุกคนได้เนาะ พอแล้วลูก เนี่ยถ้าถอดเสื้อถอดอะไรให้เขาไปเขาก็ไป ถอดออกมา <laughs> พอถอดเสื้อกัน ไป นะเขาเก่ง นี่จีวรเขาเก่งครับ